สวัสดีค่ะพี่บอม
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับก็วันนี้แหมก็เลือกมานะ
ค่ะ
ก็เข้าธีมเปิดเมืองจีนพอดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้นี่ก็
ค่ะ
sensitive เหมือนกันกับตัวของเมืองจีนนะ เพราะว่า เรียกได้ว่า commodity เนี่ยพวกเหล็กถ่านหินเนี่ย ถ้าจีนใช้เนี่ยก็ก็ต้องใช้เรือเทกองขนส่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดู outlook ก่อนนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ที่อุตสาหกรรมเรือเทกองเนี่ยจะจะเงียบเหงาต้องเรียกงั้นนะครับไม่ตื่นเต้น
อ่าฮะ
เพราะว่าไตรมาสสี่เนี่ย peak อยู่ไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็ชะลอนะเพราะเพราะขนส่งส่งออกอะไรกันไปเยอะละส่วนไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็จะมีพวก
ค่ะ
เรื่องของ supply ใหม่เข้ามาก็คือจะมีการส่งมอบเรือต่อใหม่เข้ามา ก็อาจจะทำให้
ค่ะ
ไม่น่าตื่นเต้นแต่แต่พอหลังตรุษจีนเนี่ยเราจะเริ่มเห็นเห็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาคึกคักนะครับ
ค่ะ
ทีนี้จริงๆเนี่ยเราเวลาเรามองมองมองกลุ่มเรือเทกองล่ะเราจะชอบมองเรื่องของ demand supply นะมาเทียบกันว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวคาร์สันเนี่ยประเมินเรื่องของเรือเทกองไว้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ตัวที่ดู demand เนี่ยเราดูตรงนี้ change in minor bulk ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับในในในตัวของที่ขนส่งเป็นพันตันไมล์นะครับ อันนี้ปีนี้โต สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ ซึ่งมันตรงนี้มันก็อิงกับพวกเศรษฐกิจโลกนะครับ
ค่ะ
ตัวการเปลี่ยนแปลงใน supply นะครับ ปีนี้เนี่ย สามจุดห้า แต่ปีหน้าเนี่ย supply เข้ามาแค่ ศูนย์จุดสองสามเองนะครับ ก็จะเราจะเห็นเห็นว่าปีหน้าจะเป็นภาพของ demand โตมากกว่า supply เพราะตรงนี้น่าจะหนุนเรื่องค่าระวางเรือได้ได้ระดับหนึ่งนะน่าสนใจนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ยเราชอบเรือเทกองมากกว่าเรือคอนเทนเนอร์ด้วยนะเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยนะครับตัว
อืม
order book หรือตัวคำสั่งต่อเรือเนี่ยอยู่แค่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองต่ำสุดในรอบหลายสิบปีนะฮะเพราะว่าตอน
ค่ะ
peak ตอนที่มันมีปัญหาเนี่ยมันไป peak ปี สองพันแปด นะที่แบบเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเนี่ยต่อกัน
ค่ะ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของกองเรือนะแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะภาพของซับอุตสาหกรรมเรือเทกองที่มันเคยมี
ค่ะ
supply เยอะกดดันเนี่ยมันจะแบบโอ้ไม่ต้องน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้เวลาสามปีต่อนะเพราะฉะนั้นทยอยเข้ามานะแล้วก็ demand ก็ระดับสองกว่าสาม สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าสนใจว่าว่าว่าตัวภาพมันจะเปลี่ยนไปแล้วว่าเป็นภาพของ demand โตมากกว่า supply นะครับ
ค่ะ
ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่เข้ามาช่วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของมาตรการนะถ้าเกิดใครติดตามเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเห็นได้ว่า ผู้นำประเทศต่างๆมีการประชุมนะแล้วก็มี คอป ยี่สิบหก นะว่ากำหนดว่าภายในปีสองห้า สองศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยจะต้องเป็น carbon zero
ค่ะ
นะแต่ว่าอันนี้ก็มีของ อี ยู นะครับมีการหรือเป็นเป็นอ่า ไอ เอ็ม โอ เป็นอ่าเรียกของนะสมาคมนะครับเดินเรือระหว่างประเทศเนี่ยครับกำหนดมาตรการมานะครับมีสองอันก็คือ
ค่ะ
อี เอ็กซ์ ไอ ก็คือตัวของการใช้พลังงาน ว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ ซี ไอ ไอ คือการปล่อยคาร์บอน นะครับก็จะทำให้เรือเนี่ยที่เป็นเรือเก่า ต้องเดินช้าลงเพื่อลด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 ในการใช้พลังงานสิ้นเปลืองแล้วก็ลดเรื่องของคาร์บอน นะครับซึ่ง มีการประเมินว่าหนึ่งน็อตเนี่ยก็ทำให้ supply ไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวช่วยแล้วก็เริ่มใช้ปีหน้าเลย
ค่ะ
นะครับก็ภาพของเรือเทกองเราก็เลยยังชอบอยู่นะว่า
อืม ค่ะ
เดี๋ยวก็อันนี้ช่วงนี้อาจจะซับซบเซาหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวไตรมาสสองปีหน้าเนี่ยจะเริ่มเห็น demand เข้ามาโดยเฉพาะจีนเปิดประเทศแล้วจีนก็ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะโดยเฉพาะตัวกระตุ้นหลักก็ต้องเป็นภาคอสังหาต้องขนส่ง
ค่ะ อืม
สินแร่เหล็กถ่านหินกันเยอะขึ้นนะเราก็คิดว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับ PSL นะครับ
อืม แล้วส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมของเรือเทกองอ่ะส่วนใหญ่ลูกค้าของ พี เอช PSL เนี่ยเขาเป็นลูกค้ากลุ่มไหนอะไรยังไงบ้างอะคะพี่
อ๋อ จริงๆหลากหลายนะครับ
ค่ะ
เอ่อคือถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นคอนเทนเนอร์เนี่ยจะเป็นเส้นทาง
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรือเทกองเนี่ย
ค่ะ
เอ่อจะมีหลากหลายเลยมีตั้งแต่พวกเหล็กที่เกี่ยวกับเหล็กเหล็ก
ค่ะ
นะแล้วก็ตัวของพวกซุงนะแล้วก็อาเซอร์เนี่ยก็จะมีพวก พวกธัญพืช
ค่ะอืม
พวกอะไรพวกข้าวนะ
อือฮึ
น้ำตาลอะไรพวกพวกซอฟต์คอมมูนิตี้เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเป็นลูกค้าหลักของเขาแล้วก็เส้นทางเนี่ยไม่ได้วิ่งประจำ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ต้องมีการ manage ซึ่งอันนี้เราใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็คือเขาจะวิ่งจาก ปกติคอนเทนเนอร์ก็ A ไป B B กลับมา A ฮะมีเส้นทางประจำแต่นี่ก็คือ
ค่ะ
A ไป B B ไป C C ไป D ไปเรื่อยเลยไปทั่วโลก
อืม
นะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็คือ ที่มีความต้องการก็ต้องไปแบบ ใช้ความความสามารถในการ อ่า manage เส้นทางให้สามารถใช้ประสิทธิภาพขนส่งได้เต็มที่ที่สุดซึ่งที่ผ่านมาก็ PSL ก็ทำได้ดีนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยในเรื่องของ กองเรือของเขาเนี่ยมันจะมีพอสำหรับที่จะรองรับกับ demand ที่มันจะฟื้นในอนาคตได้ไหมคะเขาต้องเพิ่มไหมหรือว่าอะไรยังไงมันมีเพียงพอไหมคะ
จริงๆเขาเขาเพิ่มมานะฮะเพิ่มมาประมาณสามลำได้จากเดิม
ค่ะ
สามสิบห้าลำก็ปีนี้ก็เข้ามา ประมาณสามลำนะก็จะเป็น
ค่ะ
สามสิบแปดลำนะซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่า เขาไปซื้อเพิ่มมาเข้ามาจังหวะพอดีจังหวะที่ที่ฟื้นตัวนะเพราะว่า
ค่ะ
ไปสั่งต่อวันนี้ต้องรออีกสามปีนะฮะ
อืม
อ่า เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราคิดว่า จริงๆ ดี อ่าเขามีเรือเข้ามาเติมแล้วจังหวะที่อ่า อุตสาหกรรมเรือเทกองฟื้นตัวอย่างชัดเจนเนี่ย demand มากกว่า
ค่ะ
supply เนี่ยเราคิดว่าเป็นเป็น เป็นฝีมือในการบริหารที่ค่อนข้างจะจะ เหมาะกับจังหวะ การฟื้นตัวของตลาดค่อนข้างดี
อืมแล้วแนวโน้มในเรื่องของราคาน้ำมันล่ะคะมันจะแนวโน้ม
โอ้อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ
อืม
ธุรกิจอันนึง เนื่องจาก เป็นเทกองเนี่ย
ค่ะ
เป็นลักษณะพิเศษเลย
ค่ะ
ผลักภาระให้คนเช่าหมดเลย
ค่ะ
คือคือคือถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นพวกขนส่งโลจิสติกทั่วไปเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเรื่อง
อืม
cost อันนี้
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับคือ ผลักไปได้หมดครับยกเว้นจะเป็น เล็กน้อยแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นอ่าจะวิ่งด้วยลูกค้าประจำแล้วมีมีดีลเฉพาะแต่ว่าอันนี้แทบไม่มีผลเลยฮะเรื่อง bunker oil เรื่องเรื่องน้ำมันเตาที่เขาใช้อยู่
อ๋อค่ะอ่าแล้วอย่างนี้ถ้าที่พี่เลือกมา PSL นะคะเขามีความโดดเด่นจากเอ่อคู่แข่งอะไรยังไงบ้างอะคะ
เพราะ ถ้าเทียบเนี่ยเรือ คล้ายๆกันก็จะมี ที ที เอ ใช่ไหม
ค่ะ
โทษนะ ทีที
ค่ะ
เอ แล้วก็ อาร์ ซี แอล แน่นอนอย่าง อาร์ ซี แอล เนี่ย ผม อาจจะเล่นเก็งกำไรได้แต่ว่า ถ้าเทียบภาพอุตสาหกรรมเนี่ยเราไม่ค่อยชอบเพราะว่า
อือฮึ
order book เนี่ยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเข้ามาปีละประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ยังไงก็ดูแล้วน่าจะมากกว่าตัว demand
อืม
นะครับเพราะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเนี่ยเทียบกับ ที ที เอ ดีกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย PSL มันเป็น เทกอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับก็จะได้เปรียบนะฮะถ้า ในขณะที่ ที ที เอ เนี่ย จะเป็นบางส่วนนะครับประมาณสัก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเป็นเป็น Mermaid นะ
อืม
ที่เป็นเรื่องของธุรกิจซ่อมบำรุงใต้น้ำ
ค่ะ
นะเกี่ยวกับแท่นขุดเจาะอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ อีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเป็นปุ๋ยที่เวียดนาม
ค่ะ
เป็นพวก โลจิสติกอะไรที่เวียดนามนะครับเพราะนั้น มันก็แล้วก็มีอาหารนิดหน่อยนะที่เขาไปซื้อซื้อมานะครับทาโก้เบลอะไรเงี้ยนะหรือพิซซ่าฮัทตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ถ้าเราเราเชื่อในธีมจีนเปิดเมืองจีนกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
demand มากกว่า supply เนี่ย ตลาดเทกองฟื้นตัวใน PSL จะได้เปรียบกว่า ที ที เอ นะครับเพราะ ที ที เอ ก็จะมีธุรกิจอื่นๆอีกครึ่งหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเทกอง
อืม ค่ะแล้วนี้มีการประเมินไว้หรือยังคะว่าผลดำเนินการค่ะระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอัตราของกำไรมันจะเติบโต มากน้อยแค่ไหนคะ
อ่านี่ฮะ
อืม
มีเราทำประเมินไว้นะว่าอาจจะเติบโตเล็กน้อยนะสำหรับปีนี้จริงๆจริงๆต้องบอกว่าปีสองสองเนี่ยเป็นปีที่ดีอันหนึ่งนะคือช่วงโควิดเนี่ยเขามีปัจจัยอันหนึ่งที่เข้ามาช่วยหนุนคือเรื่องของความแออัดท่าเรือ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าความแออัดท่าเรือเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ทำให้ เรือต้องรอขนส่งเยอะ supply หายเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
คนงานติดโควิดก็ก็ใช้ social distance ก็เลยทำงานได้ไม่เต็มที่มันก็เลยทำให้เรือต้องไปรอจอดรอที่ท่าเรือขนส่งเรือหายไปก็เลยทำให้ค่าระวางเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างดี เนี่ยที่ปีสองสามเนี่ยค่าระวางอาจจะ
อืม
ดีหรือดีใกล้เคียงกันหรือต่ำกว่านิดหน่อยแต่ว่าจะได้ตัวของ เรียกว่าอะไรนะ ของ supply ใหม่เรือเรือเรือใหม่เข้ามาช่วยอีกสามลำนะก็เราจะเห็นว่าปีสองสามเนี่ยอาจจะโตไม่มากแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
ปีสองสี่หรือปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าจะโตได้ได้ดีในระดับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้น นะครับนอกจากนี้เนี่ยอันนี้คือเป็น
อืม
base case นะครับ
ค่ะ
เราเรายังไม่ได้รวมประเด็นเรื่องของของ ตัว เกณฑ์สิ่งแวดล้อมใหม่ตัวอี
อืม
อี เอ็กซ์ ไอ แล้วก็ ซี ไอ ไอ
ค่ะ
ถ้าบังคับแบบเข้มงวดจริงเนี่ย supply หายไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคิดว่ามี
ค่ะ
upside จากประมาณการของเราอีกนะครับ
อืม ก็เลยละแต่ราคาเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่คะยี่สิบบาทยี่สิบสตางค์
ยี่สิบจุดสอง นะครับ
อ่าค่ะ จากเดิมทำไมเราลดเขาลงมาเล็กน้อย
อ๋อเพราะว่า พอช่วงปีนี้มันเจอเรื่องของความกลัวเรื่องของ อ่าเศรษฐกิจชะลอตัว
อ่าค่ะ
เราก็เลยมีการปรับลงมานะครับ
อืม
แต่แต่โดยภาพรวมเราคิดว่า ระยะยาวระยะกลางถึงยาวเนี่ยเราดู demand supply ยังเป็นตัวที่น่าสนใจโดยเฉพาะถ้าจีนกลับมาเปิดเมืองแล้วแล้วมีการนำเข้า
ค่ะ
สินแร่เหล็กถ่านหินหรือว่าสินค้าอุตสาหกรรมอื่นๆที่เป็นวัตถุดิบเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้ อุตสาหกรรมเรือเทกองเนี่ยฟื้นตัวได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อ่ะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ อ่ะ คุณบูมนะคะ